สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในสาระที่ ห้า ภูมิศาสตร์ เรื่องภูมิลักษณ์กับภูมิสังคมภาคเหนือ นักเรียนทราบไหมคะว่าภาคเหนือนั้นมีกี่จังหวัด ภาคเหนือของไทยนะคะ ประกอบไปด้วย เก้า จังหวัด ได้แก่ เชียงราย เชียงใหม่ พะเยา แพร่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน น่าน และอุตรดิตถ์ โดยทิศตะวันออกนะคะ ก็จะติดกับประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศลาว และทางด้านฝั่งทิศตะวันตกก็จะติดกับประเทศเมียนมา แหล่งท่องเที่ยวในภาคเหนือมีมากมายนะคะ อย่างจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีดอยอินทนนท์ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร ไปเที่ยวดอยอ่างขาง หรือจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็มีพระตำหนักดอยตุง สวนแม่ฟ้าหลวง ภูชี้ฟ้า จากแหล่งท่องเที่ยวของภาคเหนือนะคะ นักเรียนพอจะเดาลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไร ลักษณะภูมิประเทศของภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นทิวเขาสูงที่วางตัวเป็นแนวยาวต่อเนื่องกันนะคะ จากเหนือไปทางใต้ สลับกับบริเวณแอ่งที่ราบ ทิวเขาสำคัญของภาคเหนือนะคะ เช่น ทิวเขาถนนธงชัยตะวันตก ทิวเขาถนนธงชัยตอนกลาง ทิวเขาถนนธงชัยตะวันออก ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาผีปันน้ำ ทิวเขาหลวงพระบาง บนทิวเขานะคะ ก็จะมีดอยอยู่บนยอดเขา ดอยที่สำคัญนะคะ เช่น ดอยอินทนนท์ ดอยหลวงเชียงดาว ดอยสุเทพ และดอยปุย อยู่ในทิวเขาถนนธงชัยตะวันออก ดอยตุง ดอยแม่สลอง ดอยผ้าห่มปก จะอยู่ในทิวเขาแดนลาว บริเวณแอ่งที่ราบนะคะ ก็จะมีแม่น้ำไหลผ่าน จึงเป็นที่สะสมตะกอนรวมทั้งแร่ธาตุต่างๆนะคะ จากภูเขา ทำให้แอ่งที่ราบนั้นมีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเกษตร เช่น แอ่งที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง ลุ่มแม่น้ำวัง ลุ่มแม่น้ำยม และลุ่มแม่น้ำน่าน ภูมิอากาศของภาคเหนือนั้นนะคะ จะมีอากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆ โดยเฉพาะบนภูเขาสูงก็จะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั้งปีเลย แร่ที่สำคัญนะคะ ได้แก่เชื้อเพลิงและพลังงานต่างๆ เช่น ปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ ถ่านหิน เหล็ก และแร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเซรามิก เช่น ดินขาว บนภูเขาสูงนะคะ ก็จะเป็นแหล่งต้นน้ำ แม่น้ำสายสำคัญ เช่น แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม และแม่น้ำน่าน เขื่อนและอ่างเก็บน้ำที่สำคัญนะคะ เช่น เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแม่กวงอุดมธารา พืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ เช่น ต้นสัก ต้นมะค่าโมง ต้นประดู่ป่า ต้นตะแบก ต้นทองกวาว เนื่องจากภาคเหนือนะคะ มีความหลากหลายทางธรรมชาติ มีทั้งป่าเบญจพรรณ ป่าเต็งรัง ป่าดิบ ป่าดิบชื้น ป่าแห้งแล้ง และป่าสนเขานะคะ จึงอุดมไปด้วยผืนป่า ส่วนสัตว์ป่านั้นนะคะ ที่สำคัญเช่น ช้างป่า กระทิง สมเสร็จ ภูมิสังคมของภาคเหนือ ด้านวิถีการดำเนินชีวิตนะคะ ประชากรส่วนใหญ่ของคนในภาคเหนือจะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแอ่งที่ราบ มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแบบล้านนาที่สืบทอดต่อๆกันมานะคะ เช่น เรื่องของการแต่งกาย เรื่องของการรับประทานอาหารนะคะ ประชากรที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูเขานะคะ เราเรียกว่าชาวเขา ซึ่งก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะคะ เกษตรกรรมเป็นเศรษฐกิจหลักของภาคเหนือนะคะ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศนั้นเป็นภูเขาสลับกับแอ่งที่ราบระหว่างเขา จึงเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารมีความอุดมสมบูรณ์ ตามไหล่เขานะคะ ก็จะมีการปลูกพืชแบบขั้นบันได พืชเศรษฐกิจสำคัญนะคะ เช่นข้าว ถั่วเหลือง กระเทียม ใบชา ส้ม ลิ้นจี่ และพืชเมืองหนาวนะคะ เช่น สตรอเบอรี่ ลูกพลับ อุตสาหกรรมในภาคเหนือส่วนใหญ่เป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เนื่องจากมีป่าไม้เยอะ แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมเครื่องเรือนจากไม้ แล้วก็อุตสาหกรรมเซรามิก ด้านการค้านะคะ ภาคเหนือจะอยู่ติดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ เมียนมาและลาว จึงมีการเชื่อมโยงทางด้านการค้ากัน รวมถึงประเทศใกล้เคียงอย่างจีนด้วยนะคะ ด่านการค้าที่สำคัญ เช่น ด่านแม่สาย ด่านเชียงของ วิธีการดำเนินชีวิตของประชากรในภาคเหนือนะคะ ส่วนใหญ่จะตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแอ่งที่ราบ เนื่องจากมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับธรรมชาติ ชาวเขาที่อยู่บนดอยนะคะ ก็จะมีความเชื่อความศรัทธาในระบบธรรมชาติ จึงมีประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาตินะคะ การแต่งกายของภาคเหนือนั้นก็ยังคงอนุรักษ์นะคะ บางส่วนยังคงอนุรักษ์การแต่งกายที่เป็นการทอผ้าฝ้ายนะคะ หรือผ้าไหมใช้เอง แล้วก็ยังเป็นการผลิตเพื่อจำหน่ายด้วย สรุปนะคะ ภาคเหนือของไทยนั้นมีลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูง โดยวางตัวเป็นแนวยาวต่อเนื่องกันไปจากแนวเหนือไปถึงใต้นะคะ สลับกับแอ่งที่ราบ มีอากาศที่หนาวเย็นกว่าภาคอื่นๆ เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเมืองหนาว หรือการปลูกพืชแบบขั้นบันได มีผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลาย สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เช่น พระธาตุดอยตุง พระธาตุดอยสุเทพ วัดร่องขุน และแหล่งเรียนรู้ต่างๆมากมาย วันนี้เราก็จบบทเรียนภาคเหนือเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ